บายศรีสู่ขวัญผ้า3ชั้นพาน14นิ้วขนาดใหญ่ ราคา 4,800 ใช้ในงาน ประถมนิเทศ งานรับน้องตามสถาบันต่างๆ งานบวงสรวง งานไหว้ครูเทพ ขึ้นบ้านใหม่ และงานมงคลต่างๆ ชุดนี้ บายศรีสู่ขวัญผ้า3ชั้น พาน12นิ้ว มีให้เลือก3สี พานละ 4,500 สีเขียว สีเหลือง สีชมพู งานของเรางานปานีต ความสวยงามคงทนถาวร งานละเอียด เชิญชมได้ที่เพจของบายศรีผ้านุชได้นะคะ